I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาวรถบัสและรถบรรทุกทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดติดตามรับชมนะครับ บัส สิบเมตร นะครับ ร้อยเอ็ด หนองคูโคก เข้ามาใหม่พี่น้อง มีใครสนใจไหมครับ สวยๆครับ ISUZU ดีเซล หก เอช เค หนึ่ง นะครับ หก เอช เค หนึ่ง นะ โอ้ รถทะเบียน สี่สิบ นะพี่น้อง สวยครับ ใครหาอยู่รีบเลยครับ สวยจริง คัสซีดามนะครับ คันนี้ ต้อง เดี๋ยวให้ดูฮะ นี่ครับ โอ้ย เฟืองท้าย ISUZU ครับ ยาง สองเก้าห้าแปดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า ครับ บัสสิบเมตรนะครับ ล้อกระทะเรเดียนครับ สวยครับคันนี้ สวยๆนะพี่น้องนะ ประตูสวิง ประตูสวิงหน้าหลังนะครับ เครื่องยนต์ หก เอช เค เครื่องนอกครับ สองร้อยสี่สิบแรงม้าครับ หก เอช เค หนึ่ง รถคันนี้ขับได้นะครับ สตาร์ทติดเลยนะครับ เบาะสามสอง โซฟาหลังนะ โอ้ ตู้สวยครับ ฝ้าก็ยัง ใส สวยอยู่ครับ ไม่ผิดหวังนะพี่น้องนะราคานี้นะครับ คันนี้ก็สองแสนสี่ครับ สองแสนสี่หมื่นบาทครับ โควิดเป็นเหตุสังเกตได้นะพี่น้องนะ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ พี่น้อง ชาวรถบัสทุกท่านนะครับ สู้ๆกันต่อไปครับพี่น้องครับ มิกเครื่องเสียงอยู่นะ อยู่ครบนะครับ power เครื่องเสียง นะครับ ISUZU ทั้งลำครับคันนี้ เครื่อง ISUZU ช่วงล่าง ISUZU นะ เครื่อง หก เอช เค หนึ่ง เทอร์โบ โอ้ใช้อีกยาวคันนี้สวยครับ ใช้อีกยาวครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็ เข้ามาดูรถนะครับ ที่มาวินเซียงกงนะครับ สองแสน สี่หมื่นบาทครับ ยกคัน ขอบคุณที่กดติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับผม ถ้ามีรถบัสที่สวยเข้ามาใหม่ อย่างเงี้ยครับ ผมก็จะได้ลง คลิปให้พี่น้องดูและได้รับทราบรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ